แล้วล่าสุดรัฐบาลก็ยืนยันว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยนั้นตอนนี้อยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ย้ำนะครับสามารถควบคุมได้ครับสำหรับโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดนั้นมีแนวโน้มที่จะลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วครับถึงแม้ว่าในปัจจุบันโรคโควิด สิบเก้า ได้กลายเป็นโรคประจำถิ่นที่สามารถพบผู้ป่วยได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูฝนแบบนี้และในช่วงเปิดภาคเรียนที่มีการรวมกลุ่มของประชาชนจำนวนมากแต่ว่ารัฐบาลควบคุมได้ครับโดยรัฐบาลได้ขอความร่วมมือจากประชาชนแล้วครับในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นใครบ้างกลุ่มเปราะบางทั้งหลายนะครับเช่นผู้สูงอายุผู้มีโรคประจำตัวเด็กเล็กแล้วก็หญิงตั้งครรภ์กันด้วยโดยทำยังไงครับดูแลตัวเองกันหน่อยคือหมั่นล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดหรือใช้เจลแอลกอฮอล์เข้มข้นอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในสถานที่แออัดหรือมีการรวมกลุ่มของคนจำนวนมากรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆแล้วก็ใช้ภาชนะส่วนตัวนะครับอย่าไปใช้ร่วมใช้มั่วกับใครโดยเด็ดขาดหรือถ้ามีอาการสงสัยอย่างเช่นมีไข้มีอาการไอเจ็บคอก็ให้ตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค แล้วก็แยกตัวจากผู้อื่นนะครับถ้ามีอาการรุนแรงขึ้นอย่างเช่นหายใจลำบากก็ให้รีบไปพบแพทย์ทันทีครับอย่ารอช้าอยู่ใยไม่ได้แล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากมีข้อสงสัยก็สอบถามสายด่วนกรมควบคุมโรคเขาแล้วครับที่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์หนึ่งสี่สองสอง หนึ่งสี่สองสองอันนี้ไม่ต้องห่วงครับโทรตอนไหนก็ได้ตอนนั้นเลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ